ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาว เป็นประธานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ สโลแกนคนลาดยาวรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชนชาวอำเภอลาดยาวที่รักสุขภาพเข้าร่วมกิจกรรม ด้านแพทย์หญิงจิรภาโพพรหม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดยาว เปิดเผยว่าจากรายงานสถานการณ์โรคหลอดเลือดสมองในจังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบมีผู้ป่วย สองหมื่นสามร้อยยี่สิบสาม ราย เสียชีวิต หนึ่งพันสิบเอ็ด ราย เป็นอันดับสองรองจากโรคมะเร็ง และอำเภอลาดยาวพบผู้ป่วยจำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย เสียชีวิต เจ็ดสิบสาม ราย และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี สืบเนื่องจากประชาชนยังขาดความรู้ด้านการป้องกันโรคและการรักษาพยาบาลอย่างถูกต้อง ซึ่งโรคหลอดเลือดสมองร้อยละเก้าสิบ สามารถป้องกันได้ด้วยการควบคุมปัจจัยเสี่ยง ตามหลัก สามอ สองส คืออาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย ไม่สูบบุหรี่และดื่มสุรา รวมถึงการสังเกตอาการ และสัญญาณเตือนโรค หลอดเลือดสมอง หากพบอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์ให้โดยเร็วที่สุด ภายใน สี่ ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยลดการเสียชีวิตและความพิการได้ เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการป้องกัน รักษาโรคหลอดเลือดสมองที่ถูกต้องแก่ประชาชน โรงพยาบาลลาดยาว จึงร่วมกับสำนักงานอำเภอลาดยาว จัดดำเนินโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ เพื่อคนลาดยาวรวมพลังขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ทรงมีพระเมตตาแผ่ไพศาลแก่ประสบนิกรชาวไทย อย่างไม่เลือกชั้นวรรณะและเชื้อชาติ พระราชทานรถต้นแบบรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ สำหรับนำไปใช้ประโยชน์ และเป็นรากฐานในการให้บริการไปทั่วประเทศดังประจักษ์ชัด เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยการดำเนินงานเชิงรุกในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้มีกิจกรรม ป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษา และลดภาระของปัญหาโรคเรื้อรัง โดยให้ประชาชนทั่วไป ทุกเพศทุกวัยและทุกหมู่เหล่า มีโอกาสออกกำลังกายอย่างง่ายๆ เช่น การเดินวิ่งหรือปั่นจักรยาน ซึ่งหากทำเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรค